น้าจะทำได้ไงอ่ะ
อืม อือหืองัดสุดใจ
เอ้ย
งัดสุดใจ
เอ้ยอย่าขาด
เฮ้ย
มาทางนี้ละมาทางนี้ละ
เด้อ
อย่า
ไปทางนี้ละ
เอ้ย ปังอุ้ยครับปังอุ้ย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 
อย่าอย่าทางเสียงเราหูอื้ออยู่ตอนนี้เราหูอื้ออยู่
เดี๋ยวไปเลยแหวงเลย
เอาเอาแล้ว
เมื่อจะส่งไปส่งมาไปเลย
หนักว่ะ
เกี่ยวข้างนี่นะก็คุยไปงั้นเนี่ยโอ้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันเริ่มเลย
โอ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันเริ่มเลย
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกปั่นขึ้นมาอีก
อืมอืม
โอ้
อ้าว
เอ้ย
เฮ้ย
ไปซะแล้วขา
โอ้
หลังหลังไปแล้วหลังไปแล้วหลังไปแล้ว
ไปแล้วขาด
โอ้ยไข่กูอีก
ไป
โดนไข่กู
ตายตายเลย
หลังไปแล้วอดกิน
ของนี่ไปแล้วมาล่อเบ็ดไปด้วยใส่ตะลิงหน่อย
ไหนนะนะดูขอโชว์หน่อยด้วย ไหนเขาจะอือ น้าทำได้ไงเนี่ย
ไม่เข้าไม่เข้าอืม
ผมมาถ่ายคลิปให้นะผมได้อดเลยเห็นไหมเนี่ย
เมื่อกี้ปลาลากระยาวด้วย
เออ
เอ่อโอเคครับ
ของเขาดีจริงครับของดีจริง